เนี่ย
ทำมือไหมตามีศูนย์แล้วอะไรอีกย้ำอีกทีหนึ่ง ไม่นี่ตาไม่หรอก 0 4
0 4
แน่
8 048 แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมมาตามตัวเลขให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ก็คือมี คุณพี่เนาะที่เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับงวดที่แล้วให้ตรงๆเลย แต่ว่างวดนี้ให้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ไปกันเลย
ครับโอ้ย
เป็นจังไดเนาะทั้งพี่
ซีนรูซอน
ฮะ
โอ้เมนเฮ้ยโอ้ยนี่ก็เอ้ย
พัง
ฮะ
จ้าโอ้ยซีนรูสิโอ้ยแอดซัน บ้านใหญ่គ្នាบ้านโอ้ยนอ
อืม
ไปทับตันตริงเลงเลย
ครับ
ไม่ตำเตือนจ้าใหญ่គ្នាជាជាไม่ตำเตือน
นะ
ทางนู้นก็เข้านะครับ แต่ทางนี้ก็ผมก็เลยรีบมา
ฟังบอกออกมึนตึ๊บบอก ซวยบอก
อืม
อ๋อ
ไหน
จ้าหุยน้อยก็โชว์ลอยน้อยเลยนะ ไอ้นุ่น เราได้โชว์เลยเนี่ยไหม
ជា ជា គួយ ទៅគួយចងាញ់ណោះតាយាយអូ
ตานี่ตา
อืม
โอ้ยไว้ตันนิ่งโอ้ยตา ทรงรูลีอย่าบ้าสั้น ตาตันนิ่ง เนี่ยเราเป็น รูลีโอ้ยมันคนจำเราติด
ครับ
เจ้าหอย ประกอบคองไว้ตะดุล
งวดที่แล้ว โอ้ตรงๆเลยงวดที่แล้วครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลย ได้หักได้น้อยเนาะ เดี๋ยวมาเอางวดนี้เดี๋ยวมาเอางวดนี้
ทุน จับวิดีโออย่างนี้นะ
อืม
มัด
เอางวดนี้ครับตา
มัดวิลมุกมันมือตรองมัน
ต้มตีดให้น้องงวดนี้ขออีก
เพชร มาถ่ายหายไปถ่ายอันผุนไป
คนนี้ขอให้
ไปถ่ายอันผุนไป นี่เอามาใส่นี่ นี่เอามา
อย่าจมเรา โอ้ย
บึกกล่องอันผุนให้นำกัน
ระวังโจรขึ้นนอกนู่น
ถ่ายแล้วบ่นี่ ถ่ายแล้ว
เงินตึกเปล่าตัวบุรุษปลานะ
อ๋ออ่ะ
นี่
เตรียมตุก
យកមកហើយយើងត្រៀមមកអស់
อืม
งวดเฮ้ยก็จำ
จอมให้cái này ngột ngột rồi hay thật rau rồi
โอ้เจ้าบอก
เจ้าบอกกล้าเจ้าไม่กล้าซื้อ
บ่กล้าซื้อใช่
ชุดนี้เฮ้ย
ยังไม่ดู
ตามโมก็โอ้ย จะได้ค่า
ให้ค่าเกี่ยวเขาเนี่ยเนาะเพราะว่ารถไถก็มาหลายล่ะ
จ้า
รถไถก็มาเยอะแล้ว ตรงๆเลยตา
ค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวเนาะ
อืม
เจ้ามุชนายะ
อะไรอีก
นู่นเก้าอี้ตรงนั้นใช้ได้ไหม
น้ำเหรอ
เก้าอี้ตรงนั้นใช้ได้ไหม
อ๋อผ้าเช็ดอะไร
มา
มาอีกโอ้
ขอมาขอมา
ชุดมุนเรียบหมดแล้ว
ร้องเพลงจีน
ความโศกที่ตาเคยก้นเจ้าบะโมเจริญ
อย่าจะร้องเพลง กุยโมถ้ากุยเธอเตร
อย่าจมจังมาเคย
ลายมือโอ๊ต
เลี้ยวเลี้ยว
เลียวเลียวเลียว
โอ้เขมร
แม่ยายแม่ได้เรื่องเมียจ้ะ
ค่ะแม่โซนาตา ตาโนโซนาตา
ตกเตร
เจริญโสตา
เงยตะนกรอรังดูนะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
หักเรื่องออกเดี๋ยวให้ตาให้ไหม
โอ้พูดได้ทั้งหมดเก่งเด้อตา
ตาจริงเดี๋ยวตาฉลาด
ตา เก่งเด้อเจ้า
ตาเมียนต้องกุ้ยเมียนต้องเลี้ยว ต้องเขมร
เจ้าก็เจียวไอ้บ้านยายขี้เหนียวเด้งเอาสับภาษา
นี่เบียมันกันเหมือนง่ายเนอะ โอ้อร่อย
อืม
แปลว
กินมาก็อร่อย
ชุดพลูมาอีกอันหนึงนี่
ยูทูบ
ฮะลุงขอชุดพลูมาสักชุดหนึ่ง
ขอชุดพลูอีกชุดหนึ่ง
ง่ายจะนำอะไร
โอ้ชอบซ้อน
โอ้ไรรองพลีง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 
โมชุนี้กิโม
มีความสุข
มีความสุข
โอ้มีความสุขเนาะ
เคยก้นเจ้า
มีความสุขมีความสุขมีความสุขอ่ะ
โอ้รองพลีงอีก ขอสักมาคลุสักชุดหนึ่งดิ
อืม
ยังมาอ้อยตังตัวจริงอะไรฮะอ้อยตัง
เอ๊ะกี่โอ้ยโม
อ๋อได้คนเดียวไปค่ะ
ตาตัวยกหนามากเลย
พี่วานมาอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหนูไปหาคน
อืม
โอ้มาเต็ม
ไม่
โอ้จ้าจ้าจ้า
ตาแข็งแรง
โอ้
ตาแข็งแรง
โต๊ะทูทอง
อืม
โต๊ะทูทอง
ไม่ล้มไม่ล้ม
ร้องตาร้องเพลงจะสลับอันพลี เดี๋ยวร้องเพลงสลับอันพลีใช่ไหม อ่ะครับครับ
อ่ะ
ไป
ดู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  นั่งสบายเลย
เก้าอี้เด้อตาเด้อเก้าอี้น้อยน้
เก้าอี้หน่อย
ที่เก่าด้วยโยนมาที่เก่า
แต่พ่อมันยังมันพร้อม
จะอยู่กับรถที่เก่า
นี่ตาอยู่นี่
โอ้ตาอยู่นี่
อ๋ออยู่ตรงรถด้วยบ่อหน้ารถนี่
ไม่เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้
แต่ก่อนอยู่
อ๋อตรงก่อนอยู่นี่
ศาลเจ้าเก่า
อ๋อปีเดิมโนเตร
เก่าอยู่นี้
ก็ชี้มาทางนี้มา โอ้ตาเมียนหอยน้อง
ตาครับ
เย็นๆบ่
ไม่อยากอยู่บ้านใหม่อยากอยู่ที่
โอ้
โอ้ยยังไงมันรู้เนาะ
ดีแล้ว
อันตราย
ทางนู้นก็อยากสูบยาทางนู้นไม่มีคนจุดให้
สูบยา
สูบยาทางนี้กินหมาก
ผมแค่ไหนมา
นั่นเขายาย
เอานี่เด็ก
นั่นเขานอนฝันว่ายายไปบอก
แล้วไอ้สิ
มาเรียกหลาย
มาเรียก
ยัง
หลายวันหลายเดือนแล้ว
กำลังอารมณ์ดี
มากระตาจันก่อน
ถวายนุ่มตาเลย
เราจะไปหายายมีอีก
ที่หวานดีเนาะ
ทางนี้ตาจัน
หวานดีป่ะตา
โอ้ทางนี้แสดงว่ายายตัวน่ะทางนั้นมั้งยาย
ยาย
เป็นตา
ตานี่ตา
ตานี่ตาจัน
จันได้เนาะ
เอ้ย
หมอยแม่นเด้อตาเด้อ
เอา เอาสักเพลงหนึ่งด้วยตาก่อนบอกหวยอ่ะ เอา เออร้องเพลงอีก
ร้องเพลงนะ
เออร้องเพลงหนึ่ง
โอ้
ตาก็ร้องเพลงให้ฟัง
ตาร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงให้ฟังไง
ร้องเพลงให้ฟังอีก
อารมณ์ดีตา
อารมณ์ดีเนาะวันนี้อารมณ์ดีเด้อ
ตาจันอยากฟังเพลงด้วยกัน
ซีเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมพิมพ์สาธุสาธุนะครับ แล้วก็อธิษฐานเอาเด้อ
เปิดฟังเนาะ
อยากได้อะไรก็อธิษฐานเอานะครับ
บอกอีหลาแล้วนะเหลวนะมัน อยากนะ
รู้จักกันไหมเนี่ย
แม่นๆนะตา
เอาแม่นแม่นแม่น
ได้บ่อัน
ใจดีใจดีใจดี
เปิดเลย ปล่อยเขาเปิดเลย แล้วก็กดหยุดแล้วก็ทายใหม่นะ เดี๋ยว
กดอยู่แต่ไทยไหม
กดแบบบนหนึ่งอะ
ถูกยาย แหว่งหมด
ไอ้เทวดาน้อยอ่ะ มันดูในโทรศัพท์มันกระโตเท่านี้อ่ะ
ไม่เห็น
อันนั้น
ยังไม่มายังไม่มา
บอก
ใช่
ไหน
โจเฮิรนเต้น
มาแล้วบอกยาสมุด
ยังไม่มา
เทวดาหน่อย
ยังไม่มาครับ ยังครับ
แต่อยู่คนบ่เทวดาหน่อย
เตรจูเลย
อ่ะนี่แหละเขาเอาเหล็กกับตาก่อน
อันนี้กับตาก่อน
เออเอาเหล็กกับตานี่ก่อน
ตาพ่อให้
ให้ตาบอกก่อน
แล้วอย่างนี้นะ
ขอตาเลย ขอเพิ่นยาย มาขอเลขกับเพิ่นเนี่ย สามตัวให้เพิ่นเขียนให้
บ้านเด็ก
เออ
เจ้าต้ม
โอ้ชิมดูเอา
เจ้าละ
มัน
ครับเดี๋ยว กำลังนี่ก่อน
โอ้กำลัง
ครับ ตาร้องเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนนี่
เออ
โอ้อยากฟัง น่า
จดละอ่อนเนาะ
เจ็ดระออร้องสักเพลงหนึ่งก่อน อ๋อ ให้ร้องเพลงอ่ะ
เพลงหนึ่งก่อน
จ้าจ้า
ศาลเก่าตรงไหน
นี่
ตรงนี้เหรอ
นี่โยนเลย
อ๋อไม่น่าละให้ตานั่งตรงนั้นตาไม่เอาตาบอกว่ามันตรงนี้
อยากมาเอาตรงนี้
ตรงนี้แหละ
อ๋อที่เดิม
ที่เดิม
อยากมาอยู่ที่โอ้อยากมาดูที่เดิม ที่เดิมคือตรงนี้นี่ ตรงหน้ารถนี่เนาะโอ้ตรงรถนี่แหละ เออตรงรถนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวได้สามตัว
เออสามตัว
เอาสามตัวเลยงวดที่แล้วเอาสองตัว งวดนี้เอาสามเลย
โอ้ยจนลัง
ได้รัวเลย
จนลังจะนาโมพองเนาะ จนลังเลย
งวดนี้ขอสามตัวเลยเด้อตาเด้อ
แม่นๆนะ
เอามันแม่นเลย
อันนี้ก็
โอ้ยเต็ม ตาโมละออม
มายังตามายัง
นู่นทางนู่นก็เปิดเพลงแล้วบัดนี้ เอาให้ไว้ตาพอเป็นลำอยู่พุ่น
เออเผาไปลำน้ำกัน เอามาแล้วมาแล้วศูนย์ ฮะ ดูมือดูมือโทษเด้อ ดูมือครับดูมือ
คุณเจ้ามือมัน
มาแล้ว
เออ
มาจริงเหรอ
ศูนย์
มาแล้วศูนย์
เดี๋ยวไปเต้นอีก
คุณอย่างนั้นเอง
ศูนย์ไหม
ทำไมทำมือเหมือนไปชกมวยเนาะ
ศูนย์นี่มาแล้วนี่นี่นี่สี่สี่
สี่04
ให้ตาเขียนให้ด้วย
ตา
ได้ให้ตาเขียน
ดูมือนะครับคุณผู้ชมดูมือเด้อ 0 4 4 0 4
04
ดูมือครับ
จำเอากี่ที่เรา เอายืนจุดทุกทางตัว
ชืดเก้าโอ้แปดแปด 0 4 8
048จริง
ให้ตาเขียนโอ้ยของ ตาเขียนให้
ๆ
เดี๋ยวย้ำมืออีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เข้าทรงอีก ก็ต้องเข้าทรงเรื่อยๆ
ให้ตาเขียนให้ด้วย
กินช่วยบ้านงูตึ๊บ
โอ้โหจดเลย
เขียนแล้วเขียนแล้วเอา
นี่เอาตา
เอาสีนั้น
ปากกาใหญ่ๆนี่เอาตัวใหญ่ๆเลยเอา เออตัวสีแดงเลย
สีแดงเลย
รางวัลที่หนึ่งสีแดงๆโอ้เป่าแล้วเอา
เอาออกแล้ว
สีแดงๆเลย
สีแดงสีแดงเลยครับ ตัวใหญ่ ๆ เลยเด้อ
เอาชัดๆเลยใหญ่ อ๋อ
จะสีรำแล้ว
โอ้ต้องคน อย่าอาบน้ำด้วยทั้งคนไม่ได้อาบน้ำด้วย
ลำแล้วทางโน้น
อาบน้ำ
ทั้งคน
ยุตึกยังไง
อ่า
ยุตึกสองงูดเลยเทเลยอ่ะ
ไม่ได้อาบน้ำ เมื่อราโนมือหน่อยจัง
ระเบิดระเบิดลืม
ในรานมือ
ไอ้น้องตีตรงนี้คือจำมือดู
แต่คนอยากอาบน้ำ
แจกเนี่ยยกพูดจุดมุกจุด
อันนี้
ศูนย์
แปด
แปด
เวงของตาเวงติด
ตาสวิง ตาสวิง
วงกลมตรงเลข8
แยกตัวได้ไหมตา แยกแยกหน่อย
8
โอ้วงกลมไว้
80เนาะ
ที่เรื่องน้อยมันอ่ะ
ปียางก็
เออ
อะไรนะ
สี่
สี่
8 8 4 8
แปด
048 048เด็กหาม
048
840
เน้นตัวไหน
เออใช่ผมพูดถูก048เห็นไหม
แน่นอนเลย
ยกมือให้ผมแล้ว048
แล้วล่างเอ้าตา อันนี้ข้างบน
โอเซลโอปิตู
จำอดที่ตาม
ล่างเป็น1บ่นะ
บอ
ไม่ใช่
สี่
พ่อแม่
มุนกิจโจนี่นะ
เน้นๆเลย
เน้นเลย48 46
จังโอ้ยคุณโอ้ยเจ้าเนาะ ยังให้ลูกให้หลาน
คนเจ้าโอ้ยเรา
แปดแปด
8ย่ำ8ย่ำ8ได้ไหมอาจารย์
แปด
ย่ำ8
8 4 4 8
8 4 8 8
เขาอายอายตลอดเลย
08 08 โอเค08
ตอนที่ไปวันนั้นว่าอายหนูไม่กล้าออก
โอ้หนูเสียทำไมที่
08
8 4 0 0 8 4
8
0 8 4
ยำ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละ084
ตาอยู่ฝั่งนี้มั้งนี่ตานี่ตรงนี้ ตา นี่ตรงนี้จะได้ชัดหน่อยอันนี้ตรงนี้
เอาชัด
เอาชัดๆครับ
ชัดตาชัด
แต่ตอนนั้นก็เป็น0 084 048 0 8
ย่ำ8ดี48
4 084ตัวเดียว 084
กลับไปกลับมา
อ๋อ04
กลับไปกลับมา
0448 84
กับ88
4
ล่าง44นั่น
4
8
8 4 8
ย้ำไปย้ำมาเลย
ย่ำย่ำเด็ก8ย่ำ
ถูกไหมตา สามตัวตรงๆเลยตา
นี่พรำตัวปลาเผยเว้ย นี่048
048แล้วก็48 048แล้วก็48แล้วก็ไขว้ไปไขว้มาก็คือ08 04 48แค่นี้ เอาออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
ระวัง
แน่ไหมแน่ไหม
เพิ่นสิบอกให้ออกนะ
อ้าว
อืม
จิกเลี้ยงบ่อให้ออก
เพิ่นนะ
พอเลย
หักคออยู่แล้ว
อ๋อ กินล็อกไว้เจ๊งเนี่ยหักคอให้ออก
หักคอให้ออก
อ๋อ
กินรอยเจียว แค่หมูจับบอลนะโอ้ยหมูเตร
เอามาอีกไหมเอาครูอีกไหม เม็ดบาเจ๊งเนี่ยจบย่างเหรอ นี่นะ
นมจน
ดำสิบ เฮ้ยมาเฮ็ดหยัง
โอ้นุ่นไอ้นุ่น
เพิ่นล่ำบ่
อยู่นู่นยายรำฝั่งนู่น
ยายดำอยู่นู่น
ตาไม่อยากไปรำหรอ
ไปกับยายไหม
โอ้ตาอย่าร้องเพลงบ่
แต่มีปากกาอยู่ ปากกามีการ
พระครับ วันพระใหญ่
ไม่ใช่วันธรรมดา
ออกพรรษาด้วย
จ้าใจภาษา
แม่นไหมตาเนาะ
นี่ อันนี้ล่างหรือบนนี่48อันนี้สามตัว ล่างได้ยังตา
เรา
ตัวนี้บ่
ทำอย่างนั้นเราซื้อเอาดักเอาเลย
48 เพิ่นให้ดักเอา อ๋อ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเลย เป็นชุดบนยืนมันกระเด้ง
จับไปเลยเนาะเอาแม่
เอาเลยครับแค่นั้นเลย
เอาแม่สีได้เนาะ เอาจะสี
เอ็
ก็นี่คือให้ไปตัดเอาเนาะหันมาให้ผมเนี่ยหันมาทางนี้นะ
ก็ศูนย์
ศูนย์
อ้าว
ศูนย์งวดนี้ศูนย์มาแท้
ศูนย์แน่นอน
มาแน่ศูนย์ อือหือ
เออ
ศูนย์มาแน่ก็คือจะเอาอะไรใส่เนาะเอา8หรือเอา4ใส่เนาะตา เอา8กับ4นี่แหละเนาะครับเนาะ
ถ้าแปดยกมือขึ้น
กีเนียนรมเนาะกีสรูลกี
เนี่ย
ទៅ
ให้ทำมือไหมตามีศูนย์แล้วอะไรอีกอ้าวย้ำอีกทีหนึ่ง ไม่นี่ตานี่หรอก
0
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สี่
4
แน่
8
นี่โอ้แน่นอน
048
อ่า
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ